เจ้าตัวนี้มีชื่อว่าสตอมไฟหรือว่าเพลิงเมคาครับ เหตุผลที่มันได้ชื่อนี้เพราะว่าเกล็ดบนตัวของมันเนี่ยมีสีครามเหมือนกับท้องฟ้าครับ ที่ร่างกายของมันจะมีขนาดใหญ่ มีสองขา สองปีก เหมือนกับไก่เลยครับ มีคอที่ยาวแล้วก็มีกรามขนาดใหญ่ นอกจากที่มันจะบินได้ และมีความเร็วอันน่าเหลือเชื่อแล้ว ไฟที่เจ้าเพลิงเมคาพ่นออกมาเนี่ยมันก็จะมีลักษณะเป็นสะเก็ดสะเก็ดเหมือนกับไฟเย็นครับ โดยความสามารถพิเศษของเจ้าเพลิงเมคาตัวนี้ มันก็คือจะสามารถสลัดหนามจากปลายหาง ไปโจมตีศัตรูได้ครับ ซึ่งความรุนแรงของมันเนี่ยก็คือจะสามารถทะลุโล่ของชาวไวกิ้งได้เลย ซึ่งจุดอับสายตาของเจ้าเพลิงเมคาตัวนี้ ก็คือที่ด้านหน้าของมันครับ ยิ่งถ้าเราอยู่ใกล้จมูกมันเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งมองเห็นเราได้ยากมากขึ้นเท่านั้น เพลิงเมคาจะปรากฏตัวออกมาในบททดสอบด่านที่ สอง ในการต่อสู้กับมังกรครับ ที่พวกฮิคับเนี่ยจะต้องต่อสู้กับมันในเขาวงกตแต่มันก็จะถูกตัวของแม่นางเอทริกไล่เข้าคอกไปจนได้ครับ และก็ได้ตัวของเอทริกเองนี่แหละครับที่เข้ามาเป็นคู่หู จับคู่กับเพลิงเมคาร่วมกันต่อสู้ตั้งแต่หนังภาคแรก ไปจนตอนจบหนังภาค สาม เลยครับ อย่าลืมไปดูเพลิงเมคาที่กลับมาในรูปแบบใหม่ใน How to Train Your Dragon ในวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับ มีทั้งระบบภาษาไทยและซับไทยด้วยนะครับ
ถ้าคุณชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ